สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กอนุบาลสองที่น่ารักนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับคุณครูแพรและก็คุณครู
กระต่ายเช่นเคยค่ะคุณครูแพร
อ่าในวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะโหคุณครูกระต่ายคะวันนี้มีของขวัญมาให้เด็กๆด้วยใช่ไหมคะ
คอมพิวเตอร์ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณครูแพรคะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาไปรู้จักส่วนประกอบของเมาส์มาแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ยังทำการบ้านมาทำภารกิจมาได้ถูกหมดเลยด้วยขอปรบมือให้ดังๆเลยอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของเมาส์ไปเรียบร้อยแล้วว่ามีส่วนประกอบอะไรมากวันนี้ค่ะเด็กๆจะได้เรียนรู้วิธีการฝึกคลิกเมาส์แบบใหม่แต่เด็กๆบางคนคุณครูแพรว่าคุณครูคะหนูไม่ได้เรียนผ่านหน้าคอมพิวเตอร์หนูจะคลิกเมาส์แบบใหม่ของคุณครูได้ยังไงอะคะไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าเราสามารถใช้นิ้วมือของเรานิ้วชี้ของเราเนี่ยนะในการคลิกลากปล่อยได้เช่นกันแต่จะเป็นืวิธีอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปตามดูในนิทานเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม อ ม
วันนี้เสนอตอน Drag and Drop แทนกลับมาแล้วครับ สวัสดีครับคุณปู่ สวัสดีครับพี่คลิก พร้อมหรือยังครับพี่คลิก
พี่คลิกพร้อมแล้วครับ เมียว
เมียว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 ี
เม ยว
เมียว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 
พี่คลิกว่าเราต้องใช้โหมดแปลภาษาอีกครั้งแล้วล่ะครับน้องแทน
ครับพี่คลิก อย่าหนีไปเที่ยวคนเดียวอีกนะลูก ถ้าไม่ได้เจอหน้ากันอีกจะทำยังไง
ลูกขอโทษครับคุณแม่ ต่อไปเนี้ยผมจะไม่แอบไปเที่ยวเล่นที่ไหนคนเดียวอีกแล้ว
ขอบคุณพวกท่านทั้งสองที่เปิดประตูเมืองให้ลูกของเรากลับบ้านมาหาเราได้ ถ้ามีอะไรให้เราช่วยก็ขอให้บอกได้เลย พวกเราสองคนมาตามหากูรูจีน่าเพื่อสอบถามวิธีคลายคำสาปให้แม่มดน้อยมาลีที่ติดอยู่ในหนังสือนิทานอีบุ๊กอะครับ เราทราบว่ากูรูจีน่าอยู่ที่ไหน เราจะพาพวกท่านไปเอง ตามเรามา หยุดได้ กูรูจีน่าอยู่ในถ้ำแห่งนั้น ขอบคุณครับราชินีที่มาส่ง นี่ต้องเอาไว้เปิดประตูถ้ำแน่เลย
น่าจะใช่นะครับ
ภาพบนจอภาพนี้น่าจะเป็นวิธีเปิด เปิดไม่ได้แฮะ
ที่หน้าจอ มีคำว่าคลิกแปลว่าให้คลิก ส่วนคำนี้คือคำว่า drag แปลว่าลาก หมายถึงน้องแทนต้องกดนิ้วชี้ค้างเอาไว้แล้วลากเมาส์ จากนั้นคำว่า drop หมายถึงให้น้องแทนปล่อยเมาส์โดยการยกนิ้วชี้ขึ้นครับ ง่ายๆก็คือ คลิกนิ้วชี้ค้างเอาไว้ ลากเมาส์ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ แล้วค่อยปล่อยเมาส์ยังไงล่ะครับ คลิก ลาก ปล่อย คลิก ลาก ปล่อย
แทนเข้าใจแล้วครับ พี่คลิก ประตูไม่ยอมเปิดอ่ะแทนทำผิดตรงไหนล่ะครับพี่คลิก
พี่คลิกว่าน้องแทนน่าจะปล่อยเมาส์เร็วเกินไปนะครับ ใจเย็นๆ ลองลากเมาส์จนประตูเปิดให้สุดก่อน แล้วค่อยปล่อยครับ
เพื่อนๆช่วยแทนเปิดประตูโดยการพูดคำว่า คลิก ลาก ปล่อย ไปด้วยกันนะครับ คลิก ลาก ปล่อย สำเร็จ เปิดประตูถ้ำได้สำเร็จแล้วนะคะ แทนกับพี่คลิกจะได้เจอกุรุจิน่าหรือไม่ อดใจไว้รอนะคะเด็กๆ
โอ้โหคุณครูกระต่ายคะไปดูการ์ตูนมาสนุกมากเลยค่ะอืม
อืมใช่แล้วค่ะ วิธีการคลิกลากปล่อยเมาส์ไม่ใช่วิธีที่ยากเนาะเป็นการคลิกเมาส์อีกแบบหนึ่งที่เด็กๆสามารถลองฝึกคลิกได้เช่นกันแบบนี้เลยค่ะคุณครูแพรคะ
ใช่ค่ะ โอ้โห
อ้า วโอเคทีนี้นะคะคุณครูแพรถ้าเด็กๆของเราเนี่ยเขาอยากจะฝึกคลิกลากปล่อยเมาส์ เขาสามารถทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะเด็กๆคะโดยเวลาที่เด็กๆนะจับเมาส์เด็กๆจำได้ไหมจับเมาส์มือไหน
มือขวา
อ่านี่เลยแบบคุณครูกระต่ายเลยนะจับเมาส์มือขวาเสร็จแล้วนะเราจะคลิกลากปล่อยเมาส์นะคะให้เด็กๆนะกดนิ้วชี้ลงไปเลยแบบนี้คลิก
อ่า ค่ะ
กดค้างไว้นะคะจากนั้นเด็กๆก็ลากเมาส์ไปเลยค่ะแล้วพอไปถึงที่เราจะปล่อยเมาส์เราก็ค่อยเอานิ้วชี้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะเป็นวิธีคลิกลากปล่อยเมาส์นั่นเองค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนถ้าเป็นการวิธีเนี้ยเป็นการคลิกเพื่อย้ายหรือลากสิ่งของ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแต่บางคนอาจจะมีข้อสงสัยคุณครูตายค่ะ คุณครูแพรค่ะ หนูตอนนี้เรียนอยู่ที่บ้านเนี่ย หนูไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หนูไม่ได้ใช้แล็ปท็อป แล้วหนูจะเอาเมาส์จากไหนมาฝึกคลิกลากปล่อย ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณครูต่ายกับคุณครูแพรมีอีกหนึ่งวิธีค่ะ โดยใช้นิ้วชี้ของเราเนี่ยแหละค่ะ ในการ กด ลากปล่อยซึ่งก็เป็นวิธีเดียวกันนะคะ
ใช่
กับการที่ย้ายสิ่งของบนเขาเรียกว่ายังไงนะโทรศัพท์
โทรศัพท์แท็บเล็ตของเรา
อ่า หรือแท็บเล็ตของเราซึ่งเป็นวิธีการทำยังไงครูต่ายกับคุณครูแพรได้อัดขั้นตอนไว้แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะสำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนไปกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะเด็กๆค่ะแต่ถ้าบ้านของใครไม่มีเมาส์นะคะตอนนี้กำลังใช้แท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือที่เรียนอยู่แล้วอยากรู้ว่าเอ๊ะคุณครูต่ายแล้วคลิกลากปล่อยเนี่ยเราสามารถที่จะทำโดยใช้นิ้วชี้ของเราได้ไหมเด็กๆดูตามครูต่ายเลยนะคะสามารถทำได้ค่ะยกตัวอย่างแอปพลิเคชันตรงนี้นะในหน้าจอมือถือของคุณครูต่ายคุณครูต่ายอยากย้ายแอปพลิเคชันสีม่วงมาไว้ใกล้ๆกับสีชมพูครูต่ายก็จะใช้นิ้วชี้ของครูต่ายเนี่ยแหละค่ะจิ้มลงไปจากนั้นครูต่ายก็คลิกไม่คลิกเนาะเราก็จะจิ้มค้างแล้วก็ลากแล้วก็ไปปล่อยที่ตำแหน่งที่ต้องการเห็นไหมคะเราก็จะสามารถที่จะย้ายแอปพลิเคชันหรือไอคอนได้เหมือนกับในคอมพิวเตอร์เหมือนกันเลยค่ะโดยใช้แค่นิ้วชี้ของเรานิ้วเดียวนะ
โอ้โหคุณครูกระต่ายค่ะเมื่อกี้นี้คลิปวิดีโอที่คุณครูกระต่ายแนะนำมาเกี่ยวกับการลากแอปพลิเคชันต่างๆค่ะง่ายมากเลยค่ะ
แอปพลิเคชันใช่ไหมอ่า ใช่ค่ะง่ายมากเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆไม่ต้องกังวลเลยว่าโหคุณครูต่ายคอมพิวเตอร์ของคุณครูต่ายคุณครูแพรน่ะใช้ตั้งโต๊ะอย่างเดียวหรือเปล่าหรือใช้กับแค่แท็บเล็ตสมะไม่ใช่แท็บเล็ตสิต้องบอกว่าใช้กับแล็ปท็อปอย่างเดียวหรือเปล่าบางคนเดี๋ยวนี้หนูว่าไม่ได้มาใช้แล้วนะเมาส์แบบของครูต่ายอ่ะหนูใช้ แท็บเล็ตเรียนหนูใช้โทรศัพท์เรียนจะย้ายได้ยังไงไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเด็กๆสามารถฝึกใช้ย้ายได้หมดเลยแต่ที่สำคัญนะเด็กๆก่อนจะย้ายอะไรเด็กๆจะต้องถามคุณพ่อคุณแม่ก่อนว่าคุณพ่อคะคุณแม่คะหนูขอฝึกย้ายแอปพลิเคชันโดยใช้นิ้วชี้ของหืนูได้ไหมคะนะคะเพราะว่าเผื่อบางทีคุณพ่อคุณแม่เนาะมีแอปพลิเคชันที่ใช้บ่อยๆแล้วมันย้ายไปผิดตำแหน่งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะงงได้ว่าเอ๊ะมันหายไปไหน
อ ม อ่า เดี๋ยวหาไม่เจอใช่ไหมคะคุณครูกระต่ายแล้วจะบอกว่าคุณครูกระต่ายคุณครูแพรแอบเห็นคุณครูกระต่ายมีภารกิจเล็กๆน้อยๆมาฝากเด็กๆด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะว่ายังเกี่ยวกับการใช้นิ้วมืออยู่เนาะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กกันไปในตัวเลยนะคะเราเรียนการคลิกลากปล่อยไปแล้วนะคะเราลองมาฝึกการจับดินสอกันนะวันนี้ภารกิจหน้าสามสิบเก้าของคุณครูกระต่ายจะเป็นเลขสามนำหน้าเลขเก้าค่ะหน้าที่ของเด็กๆวันนี้ก็คือให้ใช้ดินสอนะคะคลิกลากจากจุดเริ่มต้นด้านซ้ายมือนะคะที่เป็นรูปเมาส์หลังจากนั้นใช้ดินสอจับเอาไว้เลยนะคุณครูแพร กดแล้วก็ลาก
อื
เมื่อถึงด้านขวามือที่เป็นรูปอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เป็นจอภาพใช่ไหมหรือเป็นตัวสัญลักษณ์
ม
ภาษาอังกฤษที่เหมือนกันเนี่ย เด็กๆก็ค่อยปล่อยดินสอ เราจะมีให้ทำทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ ใครทำเสร็จแล้วนะ ถ่ายรูปสวยๆนะคะ หรือถ่ายรูปขณะที่ทำกิจกรรมนะ เวลาฝึกย้ายแอปพลิเคชัน หรือว่าฝึกคลิกลากปล่อยเมาส์มาให้ครูต่ายกับครูแพรดูด้วยนะ
อืม
ครูต่ายครูแพรรออยู่นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ฉันมีชื่อว่าเมาส์สะกดว่า M O U S E ลองจับฉันดูสิ แล้วลากไปที่ที่เธอต้องการ ลากฉันไปทางซ้าย ลากฉันไปทางขวา กดปุ่มคลิก อย่ารอช้า ลองเข้ามาคลิกกัน คลิก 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 คลิก